สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือไม้วงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็ Nine of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords Two of Wands ไพ่ Nine of Cups 1ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Death ไพ่1เหรียญอิทธิพล ไพ่ใบสุดท้ายได้5ไม้อิทธิพลใต้สำรับได้ อัศวินถือเหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภถือว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยไพ่ประจำตัวเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนกวักโชคกวักลาภนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีเมตตามีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนที่ดียังมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภที่ดีด้วยและมีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังที่ดีประสบความสำเร็จนะครับมีในเรื่องของ การพัฒนาก้าวหน้าแล้วก็สามารถที่จะมีความโดดเด่นนะครับมีเมตตาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยกับในเรื่องของ การติดต่อการสื่อสารต่างๆกับบุคคลอื่นนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาอยู่เสมอๆทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น อิทธิพลของไพ่ The Wheel of Fortune นะครับแปลว่าชาวราศีกรกฎจะมีเมตตาด้วยนะครับที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จและมีในสิ่งที่ดีตามมาอีกหลายๆส่วนเลยเช่นกันนะครับก็พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับดูแล take care คนอื่นจริงๆมันเป็นคุณสมบัติที่ดีของชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎอยู่แล้วไม่ห่วงเลยเพราะว่าชาวกรกฎนั้นมีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ก็คือคุณสมบัติที่ดีกับในเรื่องของการอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนการมีระเบียบวินัยต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวแค่เราต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จดีขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการงานกันบ้างภาวะการงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎได้เป็นไพ่หนึ่งไม้หนึ่งไม้หมายถึงการเจริญเติบโตการพัฒนาการต่อยอดที่ดีมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับมีในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะโดดเด่นใช่ไหมครับประสบความสำเร็จดีมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีทำอะไรแล้วมักจะมีการก้าวหน้าไปข้างหน้าได้ดีมากๆเลยเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะพอสมควรมีอัศวินถือไม้อัศวินถือไม้เนี่ยเป็นคนเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการงานอยากจะมีการเติบโตอยากจะมีการพัฒนาอยากจะมีการยกระดับในเรื่องของ เขาเรียกว่า skill การงานต่างๆเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแบบ เร็วๆอ่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าชาวกรกฎอาจจะใจร้อนนิดหน่อยกับการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วก็เร็วเกินไปเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จเติบโตพัฒนาที่ดีกับในเรื่องของสภาวะการงานอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีคุณมีโอกาสที่จะมีการเติบโตและพัฒนาได้ดีมีโอกาสที่จะมีการ เขาเรียกว่าเหมือนกับดีในสายงานต่างๆเติบโตพัฒนาโอเคมากๆเลยดังนั้นไม่ต้องกังวลจนเกินไปคุณมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นด้วยนะครับเพื่อได้รับการสนับสนุนและการยอมรับเนาะก็เลยมีวงล้อแห่งโชคลาภนี่แหละนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะมาเหมือนเป็นการันตีว่าคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆตามมากับชีวิตของตัวคุณเองถ้าเราพยายามตั้งใจนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยการพัฒนาไปข้างหน้ามันก็จะเติบโตและพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ใครที่กำลังมองหางานใหม่นะครับใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็อาจจะมีโอกาสได้งานใหม่อยู่นะครับเพราะว่าไพ่สองไม้มาหรือใครที่กำลังอยากจะมี การมองลงทุนในธุรกิจสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ก็พอมีจังหวะมีโอกาสมีทิศทางที่ดีขึ้นสองไม้หมายถึงคุณอาจจะมองการไกลไปในระยะยาวว่าอยากจะ ลงทุนเพิ่มเติมหรือบางคนอาจจะไม่ได้ลงทุนเพิ่มเติมแต่อยากจะมีการแตกขยายสาขาการต่อยอดในเรื่องของ การเงินการงานต่างๆนะครับแบบนั้นเป็นต้นเพราะหนึ่งไม้เนี่ยแปลว่าการเติบโตการพัฒนาต่อยอดแปลว่าสมมติว่าคุณอาจจะขายกับข้าวใช่ไหมครับคุณก็ทำ Delivery ถูกไหมมันก็คือการต่อยอดอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะเราไม่จำเป็นต้องรอลูกค้าเราก็ service ไปเลยแบบนี้เป็นต้นถูกไหมครับหรือเปิดช่องทางออนไลน์แบบนี้มันก็อาจจะดีขึ้นเพราะ2ไม้หมายถึงมีลูกโลกลูกโลกหมายถึง global หรือ worldwide ก็ได้หรือแปลว่า การติดต่อในเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรือการ Delivery ก็ได้แบบนี้มันก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จใครค้าขายในเรื่องของ e-commerce ต่างๆก็มีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินประสบความสำเร็จดีนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเหมือนส่งของเร็วหน่อยนะครับสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้มันก็โอเคนะมันก็น่าจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับก็มีโอกาสเติบโตและพัฒนาที่ดีส่วนใครที่อยากจะจบ นะครับการงานแล้วอยากจะไปเริ่มต้นที่ใหม่กำลังหางานอยู่ไพ่ใบนี้คือคุณอาจจะกำลังแสวงหาในเรื่องของการงานที่อื่นที่ใหม่อยากจะเริ่มต้นหนึ่งไม้มาเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆแล้วนะครับใครที่มองหางานใหม่มีไพ่ใบนี้คือ Death หมายถึงการจบสิ้นหมายถึงว่าคุณอยากจะออกจากงานเพื่ออยากจะไปเริ่มต้นใหม่คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับให้หางานในออนไลน์นะแล้วคุณจะมีโอกาสหางานได้มากกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเพราะเดทมายังไงก็มีการจบอยู่แล้วหนึ่งไม้หมายถึงการเริ่มต้นแปลว่าชาวราศีกรกฎอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับในเรื่องของการงาน มีไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ Five of Wands เกิดขึ้น Five of Wands เนี่ยคุณอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับ เพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือปัญหาและอุปสรรคอะแล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการรับมือกับคนอื่นงานก็เหนื่อยอยู่แล้วยังต้องมารับมือกับคนอื่นมันรู้สึกเหมือนกับภาวะจิตใจของเราเนี่ยมันไม่โอเคอะ โดยเฉพาะคนกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายนะครับเนาะมันมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เหมือนอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายผมเข้าใจเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอ่านไพ่เนี่ยบางทีอ่านไพ่ลายลูกดวงก็ไม่ชอบแบบนั้นนะครับเราก็มี negative กับลูกดวงลูกค้าเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็เข้าใจว่าบางทีเราก็มีความอึดอัดมีความรู้สึกที่เหมือนกับเราก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ก็มีคนมา จับผิดเราบ้างมีคนมาแบบอะไรแบบนี้แสดงความคิดเห็นบ้างก็จริงอยู่ว่าคุณมีโอกาสแสดงความคิดเห็นนะครับแต่คุณต้องดู limit ด้วยนะครับคุณต้องรู้จักด้วยว่าคุณพูดอะไรทำอะไรเนี่ยมันอาจจะเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนบางคนเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่ถนอมน้ำใจบ้างอะไรแบบนี้เราก็ต้องพยายาม ดูตรงนี้ด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ บางคนอาจจะมีความรู้สึก เครียดวิตกกังวล Nine of Swords นะครับ Nine of Swords เนี่ยแปลว่าภาวะความเครียดความกดดันนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นได้ด้วยนะสำหรับชาวกรกฎเพราะมีไพ่ Death แต่ไม่ต้องกังวล Death ไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตแต่มันแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นโดยเฉพาะความเครียด นะครับ เพราะปัญหาอุปสรรคของคุณนะมันเข้ามาจากการงานเนาะ การงานเนี่ยมีการเติบโตการพัฒนาที่ดี คุณอาจจะเอาจริงเอาจังมากเกินไปนะครับ แล้วก็มีปัญหาในที่ทำงาน มันเลยทำให้คุณเครียด แล้วก็วิตกกังวลนะครับ จาก9ดาบ แล้วก็มีปัญหาแล้วเลยอยากจะจบปัญหาโดยการลาออก แล้วเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่จาก1ไม้พอดีเลย ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีและวงล้อแห่งโชคลาภก็มา แปลว่าถ้าเราไปสมัครงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเหมือนกันเนาะ เพราะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้งานใหม่เหมือนกันนะครับ ก็โอเค ก็ลองดูนะครับ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าเราควรจะมีงานสำรองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการออกเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะได้นะ เพราะว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงพื้นดวงของคุณคนเดียวเนาะ ยังไงก็ลอง safe safe ดูบ้างนะครับเนาะ เดี๋ยวจะหนีเสือปะจระเข้ซะเปล่าๆ ส่วนใครที่ยังอยากทำงานอยู่ที่เดิมยังไม่อยากที่จะออกจากงานบางคนอาจจะยังรับ ในเรื่องของความกดดันได้บ้าง เพราะเราอาจจะกำลังรอคอยตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆ อะไรแบบนี้ เพราะการงานของคุณกำลังต่อยอดเติบโตดีมากเลย คุณอาจจะยังรู้สึกเสียดายนะครับ ที่ยังไม่อยากออกจากงานก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างดูย่ำแย่ก็เลยแบบไม่อยากออกอะนะครับ อาจจะอดทนได้อยู่บ้างอะไรเงี้ย คุณก็ลองปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดสำหรับใครที่ยังไม่อยากออกก็ลองดูนะครับ Nine of Cups บอกว่าคุณยังหาความสุขรอบตัวได้ ปล่อยวางนะครับ แล้วค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ไพ่เดทเนี่ย ไพ่ของการจบสิ้นเนี่ย แปลว่าการปล่อยวางก็ได้ อะไรที่คุณกำลังคิดมากวิตกกังวลเนี่ยนะครับ คุณปล่อยวาง แล้วคุณลองโฟกัสในอนาคตดู อย่างแรกเลยนะครับ คุณลองปรับมุมมอง ปรับไอเดีย ปรับความคิดดูนะ ว่าเรายังพอที่จะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องยุ่งกัน ไม่ต้องวุ่นวาย ถ้าเขาไม่มาหาเรื่องเรา มันก็อาจจะต่างคนต่างอยู่ได้ อาจจะคลายความ กังวลวิตกตรงนั้นได้บ้าง แต่ถ้าเราอยู่ในที่ของเราแล้วเขายังหาเรื่องอันนี้พอเข้าใจว่าเราคงอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะ Nine of Cups เนี่ยแปลว่าถ้าเรารู้จักที่จะเยียวยาตัวเอง รักตัวเอง และต้องอยู่ในที่ของตัวเองสันโดษบ้าง อย่าติดต่อ อย่าสื่อสารกับคนอื่นมากจนเกินไปก็ได้นะครับ เพราะว่าปัญหามันอาจจะเกิดจากเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ ก็พยายามอดทนตั้งใจต่อสู้ไปนะครับ Eight of Swords แปลว่าชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคประสบความสำเร็จได้ ถ้าเรารู้จักที่จะ จิตใจที่เข้มแข็งนะครับที่จะปล่อยวางและโฟกัสในเรื่องของการงานแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นบ่อนทำลายในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่ามันคงไม่มีความสุขอย่างที่เขาบอกเลยว่าคับที่อยู่ได้แต่คับใจมันอยู่ยากดังนั้นเนี่ยคือถ้ามันเป็นหนทางของการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงซะเพราะไพ่บอกแล้วว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงก็ยังมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีรอรับคุณอยู่แบบนี้เป็นต้นทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับการเงินของชาวราศีกรกฎทำไมดีแบบนี้อ่ะวงล้อแห่งโชคลาภมาแปลว่ามีโชคมีลาภแล้วหนึ่งนะครับ1เหรียญมา มีโชคลาภอีกเป็นที่2 1เหรียญแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ1เหรียญมันไม่ใช่1บาทเนาะ1เหรียญเนี่ยมันเทียบเท่า 9.5 หรือเทียบเท่ากับ10เหรียญนะ1เหรียญเนี่ยให้เรานึกเลยนะครับว่า1เหรียญมันไม่ใช่1บาทแต่มันเป็น1เหรียญโอลิมปิกให้เราคิดว่ามันยิ่งใหญ่แบบนั้นน่ะมันคือสิ่งที่เราได้รับมันคือสิ่งที่เรานั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ1เหรียญในที่เนี้ยมันคือธาตุดินแล้วมันแฝงธาตุอยู่ตั้ง5อันนะครับคือในตามแฉกของดวงดาวเนี่ยเขาซ่อนปริศนาไว้ว่าใน4แฉกเนี่ยนะครับใน4แฉกตรงเนี้ยมันคือธาตุดินน้ำลมไฟและยังมีอีกแฉกหนึ่งคือความสำเร็จพ่วงเข้าไปอีกเนี่ยมันแปลว่าคุณจะได้ความมั่นคงคุณจะได้เงินก้อนใหญ่คุณจะได้อสังหาริมทรัพย์คุณจะได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงินปังมากนะครับโดดเด่นมากเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตแบบนั้นเป็นต้นและยังมีโชคมีลาภเข้ามาอีกนะครับดังนั้นการเงินเนี่ยคือชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้แบบรัวๆนะครับได้แบบเต็มๆเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของอัศวินถือเหรียญอีกอัศวินถือเหรียญหมายถึงการต่อยอดการลงทุนการพัฒนาทำให้การเงินนั้นมันเติบโตมันงอกเงยหรือบางคนอาจจะทำงาน OT นะครับหรือบางคนอาจจะทำงานในลักษณะของการขายออนไลน์เพิ่มเติมนะครับหรือทำ Delivery เพิ่มเติมมันก็ทำให้การเงินของเรามันเติบโตมากกว่าปกติมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวกรกฎจะได้ในเรื่องของการเงินเติบโตพัฒนายินดีกับชาวกรกฎด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูลาภผลกันต่อนะครับว่าชาวกรกฎจะมีลาภผลรายได้เป็นอย่างไรบ้างช่วงเดือนมกราครึ่งแรกนะครับ ไพ่ใบแรกของ8ถ้วยนะครับ7ไม้ แล้วก็7ดาบโอโชคลาภน้อยครับไม่เป็นไรมันจะเป็นโชคลาภในลักษณะที่ว่าตัวคุณเองนะครับจะได้โชคลาภจากต่างถิ่นแดนไกลเนาะแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภจากการทำงานขยันอดทนจะมีคนมองเห็นคุณนะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบเห็นว่าคุณเนี่ยค่อนข้าง โดดเด่นนะครับหรือว่าพยายามจริงจังนะครับทำงานโดดเด่นดูเหมือนกับมีอะไรมีออร่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเดินทางไกลหรือโชคลาภกับชาวต่างถิ่นต่างแดนอะไรแบบนี้จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับก็ลองติดต่อทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าการที่อยู่บ้านเกิดเนาะและมีไพ่ใบนี้คือ Seven of Swords ก็แปลว่าการเสี่ยงอย่าเสี่ยงมากเกินไปเพราะว่าไพ่เนี่ยไม่ได้รองรับนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยจะถูกรางวัลนะครับก็พยายาม ลงทุนให้น้อยที่สุดแล้วกันเพราะว่าลาภมันจะมาอยู่กับในเรื่องของณเมตตาแล้วก็ในเรื่องของการหาเงินหาทองมากกว่ากับการติดต่อซื้อขายค้าขายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมากกว่าการซื้อ โชคลาภลอยแบบนั้นเป็นต้นนะครับก็บริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงด้วยเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ